เหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่สิบแบบนี้นะครับล่าสุดนะบอกเลยว่าเจอกันเยอะครับร้านปาหนันยินดีรับซื้อในราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้นะครับเป็นหนึ่งบาทปัจจุบันต้องดูครับคุณพลาดไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
ก่อนอื่นก็ต้องนะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมภูริพัฒน์ศิลาเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกับ เอฟ ซี ร้านปาหนันเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ความรู้นะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของของสะสมต่างๆครับซึ่งของสะสมต่างๆที่ผมพูดถึงนั้นนะครับเป็นของสะสมที่ผมก็ประกาศรับซื้อซึ่งมันมีหลากหลายเยอะแยะมากมายมากนะครับสำหรับของที่ผมประกาศรับซื้อนะครับก็จะมีทั้งเงินตราโบราณนะครับเงินตราโบราณจะมีเงินเจียงเงินพดด้วงเงินลาดเงินห้อยอะไรต่างๆนะครับซึ่งนะอายุชิ้นหนึ่งครับไม่ต่ำกว่าร้อยปีแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของนะธนบัตรธนบัตรโบราณธนบัตรเลขสวยธนบัตรหายากธนบัตรแปลกประหลาดนะครับแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของธนบัตรนะหมวดหายากอะไรต่างๆมันจะ สับสนนะมีเครื่องเคลือบเครื่องลายครามอะไรต่างๆพูดง่ายๆนะมันเยอะมากศาสตราวุธโล่นะพวกหมวกนะเครื่องป้องกันอะไรสมัยโบราณอันนี้ผมรับซื้อได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีเหรียญนิยมเหรียญที่ระลึกถามว่าเหรียญนิยมอะไรก็คือพวกเหรียญปีหายากต่างๆในห้าปีสี่สิบ สิบบาทปีสามสิบสามนั่นนะคืออยู่ในหมวดของเหรียญนิยมนะถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกก็เป็นพวกนะเหรียญที่ระลึกอะไรต่างๆนั่นแหละที่ทำออกมานะครับรับซื้อแต่วันนี้เราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญหนึ่งบาทรุ่นหนึ่งในรัชกาลที่สิบครับซึ่งล่าสุดนะครับ เอฟ ซี นั้นนะส่งมาขายร้านปาหนันครับแล้วได้เงินจริงๆได้เงินแน่นอนนะครับขอแค่คุณศึกษาศึกษาเสร็จนะจากนั้นนะคุณก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับทุกช่องทางนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Facebook ปาหนัน Facebook ปาหนันนะครับ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดสำหรับคนที่ถนัดทาง ไลน์ นะครับเออ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดนะฮะแล้วก็โทรศัพท์ของเราศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สามนะครับร้านของเรานะครับก็เปิดในช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับถ้ามีแบบนี้ติดต่อมานะครับผมนะฮะก็ลองดูไปก่อนว่าเป็นยังไงครับมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญสิบนะฮะเหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้ครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้นนะครับก็จะมีพระเศียรตรงที่เล่นกันนะแต่ว่าเหรียญนี้ก็จะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือนะเหรียญนี้ดูง่ายๆเลยเวลาเห็นนะนี่คือเป็นเหรียญที่มีการปั๊มเบี้ยวอ่านะนี่ปั๊มเบี้ยวนะหลักของการเล่นเหรียญแปลกเห็นปุ๊บต้องรู้เลยว่าแปลกถ้าคุณจะเห็นปุ๊บแล้วอุ้ยแปลกหรือเปล่านะดูแล้วมีข้อสงสัยนะอันนั้นไม่ต้องเสนอมาครับนะดูปุ๊บมันต้องแปลกเลย สำหรับราคาถ้าเป็นสภาพที่ยังวิ้งวิ้งอยู่อย่างนี้ครับ อ่าเหรียญหนึ่งนะฮะขั้นต่ำนะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท เนี่ยนะครับเหรียญปั๊มเบี้ยวเหรียญไส้เลื่อนนะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะนี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่มีการปั๊มแปะนะสองสี่หกสามนี่มีการหลุดออกมาใช้ เนี่ยครับ ใครมีแบบนี้เห็นไหมติดต่อมันดูง่ายมากเลยคุณเห็นไหมแค่คุณเห็นว่ามันเบี้ยวผิดปกติอย่างเงี้ยผมก็ยินดีรับซื้อเลย อ่าเนี่ยยินดีรับซื้อเลยครับสามารถติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะสำหรับเหรียญนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะสวยลวดลายค่อนข้างชัดนะเดี๋ยวนี้มีของปลอมออกมานะแต่ว่ามันก็ดูไม่ยากหรอกนะเหรียญแท้เหรียญปลอมมันดูไม่ยากหรอกนะครับแล้วก็นะฮะถ้าเป็นแบบนี้นะส่วนใหญ่เวลาผมเห็นปั๊มเบี้ยวหรืออะไรอย่างนี้นะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเห็นขอบเฟืองนะไม่ค่อยมีขอบเฟืองเท่าไหร่ นะไม่ค่อยมีขอบเฟืองเท่าไหร่ เออนะแต่ถ้ามีขอบเฟืองอ่ะก็จะดีมากนะแต่เนี่ยเวลาเราส่องลวดลายหรืออะไรครับชัดเจนแน่นอนว่าเนี่ยเป็นของแท้แน่นอน อ่าสวัสดีคุณน้อยด้วยนะครับแล้วก็หลายคนเข้ามานะครับดีครับนะพี่บ่าวอ่าครับผมนะสวัสดีทุกท่านนะครับนะสวัสดีคุณนะคุณอภิรักษ์นะครับสวัสดีคุณสิรินะครับแล้วก็อีกหลายท่านนะครับนะคุณปวลิศนะนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีไลฟ์ขายของด้วยนะใครว่างก็มาเจอกันได้นะครับสำหรับเนี่ยคือของที่ส่งเข้ามาวันนี้เห็นไหมใครมีแบบเนี้ยติดต่อเลยนะจะมีนะช่องสำหรับ inbox อ่ะส่งภาพมาถ่ายภาพมาให้ทีมงานเราประเมินราคานะครับเมื่อทีมงานประเมินราคาแล้วนะครับนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาจะให้ส่งมานะครับก็จะมีใครนะเป็นคนดูแลเคสนั้นนะครับมันก็จะบอกนะเพื่อที่จะได้นะลดข้อครหาในกรณีที่หลายคนบอกว่าโอ้ร้านปาหนันมันกดราคาอย่างนี้คือต้องบอกเลยว่าผมให้ทีมงานเนี่ยให้ราคาที่แพงที่สุดเท่าที่เราสามารถขายได้เพราะทีมงานยิ่งให้ราคาสูงทีมงานเขาเขาแทบจะเป็นพวกกับคุณเลยนะทีมงานเนี่ยยิ่งให้ราคาสูงอ่านะเขายิ่งได้เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนะครับเขาเนี่ยนะจะรักคุณมากแน่นอนนะสวัสดีคุณรัตวันด้วยเนี่ย ใครที่เข้ามาแล้วนะใครที่ว่านะใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากนะแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้นะครับใครแชร์นะใครช่วยแชร์นะครับใครมีส่วนร่วมตอนนี้ระบบมันสามารถบอกนะว่าใครนะครับนะรักเรานะครับเออนะมันจะมีนะ สิบปีห้าหนึ่งรับไหมถ้ามีอะไรพิเศษก็ลองติดต่อมาแล้วกันนะครับแล้วก็เนี่ยมีห้าบาทพระเศียรเล็กสองห้าสี่เจ็ดนะห้าบาทน่าจะเป็นพระเศียรเล็ก ในหลังๆปีปีห้าศูนย์เป็นนะห้าหนึ่งตั้งห้าหนึ่งไปน่าจะเป็นพระเศียรเล็กนะปั๊มซ้อนหน้าบอไม่มีไม่มีเส้นกระเบื้องนะหน้าบอไม่มีเส้นกระเบื้องเขาเล่นกันเฉพาะห้าปีสี่หกครับนอกนั้นถ้าไม่มีเส้นกระเบื้องนะไม่เอานะครับมีถามว่าสวัสดีครับ Happy Valentine's Day เออครับผมขอบคุณมากครับผมคุณธนกรนะครับแล้วก็ถามคุณรักษ์บอกว่าราคาเท่าไหร่ชิ้นนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท